ผมก็มองลอดเข้าไปข้างล่างเนี่ย ก็ไม่มีใคร
สวัสดีครับผมก๊อตจิรายุนะครับนี่ก็เป็นช่วงดารากุ๊กกุ๊กกูนะครับก็จะมีเรื่องเล่าผีๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เรื่องมีอยู่ว่าตอนนั้นไปพักกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีคนเรียกชื่อเรา ก็มีเรียกชื่อก๊อต ก๊อต คือพ่อกับแม่ก็เคยสอนแล้วแหละว่าเวลาคนเรียกเนี่ยอย่าไปทักตอบอะไรอย่างงี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เฮ้ยเด็กๆอะไรเงี้ยใครวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอตกดึกประมาณน่าจะสักตีสองผมก็ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ทีนี้นะบ้านที่ไปพักกันมันเป็นบ้านต่างจังหวัดแล้วมันจะมีคาน อยู่บนบ้าน เราก็รู้สึกมีความรู้สึกว่า เหมือนมีคนมอง แต่ก็ไม่รู้ว่ามองจากตรงไหนก็เลย ไม่ได้เอะใจอะไร สักพักอยู่ๆลองมองขึ้นไปข้างบน เป็นผู้ชายที่ จะว่าไปไม่เห็นหน้าตัวดำขายาวแขนยาวนั่งห้อยขาอยู่บนคานแล้วก็ก้มมองมาที่เราแบบ แล้วผมก็ไม่แปลกใจแล้วว่าที่มันเรียกก๊อตก๊อตเนี่ยมันใคร ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็พยายามนอนแต่ก็นอนไม่หลับปลุกพ่อปลุกแม่ก็เหมือนว่าเขาโดนวางยาสลบก็แบบ ไม่รู้จะทำไงประสาทเลยครับหลอนอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์เลยไม่กล้ามองขึ้นบนฟ้าไม่กล้ามองบนต้นไม้หรืออะไรสักพักใหญ่ๆเลยแล้วพอโตขึ้นโตขึ้นมันก็เริ่มชินแล้วเพราะว่า มันก็ไม่ใช่เราคนเดียวที่เจอนะ เรื่องของก๊อตมันอาจจะ ไม่ค่อยน่ากลัวแต่สำหรับก๊อตกลัวนะครับ ขอบคุณมากครับ